กำลังชมกับความสวยงามของน้ำเคลื่อนที่นะครับผม
เพราะว่าเราผ่องใสนะ เราทำงานแบบผ่องใส เราจะผลิตห้าสิบหลังนะ
เฮ้ยช่างพงช่างพงช่างพงกำลังสาธิตการใช้งานห้องน้ำ
เออ
<laughs> เออเอาไปเอาไป <laughs> มารวมกันสร้างความดีนะครับผม ความดีทำได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ
โอ้โห
โอ้โหอะไร <laughs> ช่างพงบอกว่าเป๊ะเสียเหลือเกิน คนอะไรจะเก่งเสียเหลือเกิน
โอ้ย
<laughs> ขนาดตั้งใส่พื้นนะไม่ <laughs> เออเออ
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลย
อะไรจะขนาดนั้นครับผม
อะไรจะขนาดนี้
อืมช่างธรรมดาทำไม่ได้นะต้องต้องช่าง
ธรรมดาทำไม่ได้เนี่ย
เอ่อช่างมืออาชีพสุดๆอ่ะ
เฮ้ย
โอเคครับมาร่วมกันทำความดีนะครับผม ความดีไม่มีขายอยากได้ก็ทำเอาเอง
ตลับเมตรครับ
แต่สำหรับผมผมแบ่งให้ครับผม
ตลับเมตรครับ
ละเม็ด
สำหรับผมความดีผมแบ่งให้นะครับผมใครที่เข้ามากดติดตามผมแบ่งให้หมดแล้วครับผมได้ได้บุญหมดทุกคนนะครับผม <laughs> ผมจะไม่เอาคนเดียวครับเอาทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามช่องผมแล้วก็ดูคลิปของทีมงานผมนะครับผม บุญได้ร่วมกันนะครับผม
ประตูเอาแปดสิบก็พอเนาะ
พอเดี๋ยวเผื่อ
คนถึงขั้น แหกกว้างป่านนั้นเนาะ
ความดีมันได้ ได้ความดีแล้วมันเป็นยังไงนะผมก็ มันบอกไม่ได้ครับมันอยู่ที่ความรู้สึกนะครับผม ความรู้สึกที่อยู่ข้างในนะครับผม ดูไปดูมาก็เหมือนร้านขายของนะครับผม
อืมเหมือนเหมือนอะไร
<laughs>
จ๋า
เบิ่งไปเบิ่งมานี่คือร้านของ
เออ กลัวกลัวกลัวจะผู้ที่ต้องการห้องน้ำมันเอาไปขายของก็จบแล้ว
เบิ่งไปเบิ่งมามันคือร้านขายของปั๊มน้ำมัน
แต่ เออ เออ โอเคครับเดี๋ยว
โอ้ตลับเมตรตรงนี้มันเดี๋ยวไปหาตลับเมตรไม่ก่อน
เออแต่ไม่ช่างมืออาชีพ อย่ามือหน่อย สู้เปล่า โอเคเจ้า รถดำบอกว่าโอเคสู้ตายค่ะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จบนี้ครับ อะไร พอพอพอไม่ไม่มีค่าโฆษณาไม่เอาหรอก ใครพูดกันเรื่อยเปื่อยเอาเอาค่าโฆษณามาก่อนสิ
อ่า
เป็นนาทีเป็นชั่วโมงก็ว่ากันไป เออ อะไรมาขอกันง่ายๆอ่ะพูดแหละพูดเล่นนะครับผมพูดหยอกนะพูดหยอก อันนี้ครับช่วงเช้าทำเสร็จครับหนึ่งหนึ่งชุดนะครับผม ตอนนี้ช่างพงกำลัง ทำการติดตั้งประตูนะครับ ประตูนะครับผม
สองสองเมตรยี่สิบครึ่ง
ครับผมเชื่อว่านะครับคนที่ได้รับห้องน้ำชุดนี้ก็น่าจะมีรอยยิ้มนะครับผมรอยยิ้มแล้วก็ น่าจะมีความสุขในระดับหนึ่งนะครับผม
ปินเฮา
ก็ขอให้เขาได้มีห้องน้ำครับคนที่ไม่มีจริงก็ไม่มีครับผมก็เข้าใจนะครับ ถามว่าอ้าวห้องน้ำก็ก็จะทำไม่ได้เลยก็ สำหรับคนที่มีใช่นะครับผมสำหรับที่เขาไม่มีเขาก็ต้องการนะครับ
กว้างก็ได้
คนโซ่ชาแนลนะครับผม
แปดสิบนี่ แปดสิบนี่ กว้างคนบอก
เบรกครึ่งว่าถูกเนาะ เรากั้นดีกว่า
อยู่วางเจ็ดสิบเลย ผมว่ามัน
กว้างไหม
กว้าง
กว้างไหมเท่านี้นะ
ไหน
เอาครับ
มันก็ได้
นี่แล้วครับช่วงบ่าย
ประตูเด้
เออมันได้ได้
ลงมือกัน
เอาหกสิบอ่ะมันมีแผ่นหกสิบป่ะแผ่นเรียบอ่ะแผ่น
เอามาวาง
แผ่นเรียบแผ่นเรียบ
เอา
วางเจ็ดสิบไหม
เก้าสิบ
เออเอาแผ่นที่
ไม่ไม่เอาเอาสังกะสีสี
เอาสังกะสีมันสีงามมันสิเป็นร่อนนะ
เอาสีรอนเล็กนะ
แม่นเจ็ดสิบ
เออเอาเจ็ดสิบเซนพอดีให้กลับพอดีเลยไม่ต้องตัดเลยอ่ะ
เจ็ดสิบ สังกะสีเจ็ดสิบ
เอาเจ็ดสิบเนาะ
อืม
นี่ก็ รอบบ่ายนะครับ
ไปเอาเอาเด็กมาใหม่หน่อย
จะเฮ็ดประตู
เด็กมาใหม่
อ่าจะเชื่อมประตูแล้วก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ
เออ
หนึ่งหลัง สำหรับ ห้องน้ำ
ห้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่เคลื่อนที่นะ
ห้องน้ำห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงหรือชายจ้ะ
เคลื่อนที่ไปตั้ง
อืมทั้งหญิงทั้งชายครับ
<laughs> ตุ๊ดตุ๊ดก็ได้ตุ๊ดก็ได้ตุ๊ดเข้ามาได้
ได้ทุกเพศทุกวัย
ทำด้วยใจครับใจ
อ่า นี่ก็
ผมไม่ต้องการมากต้องการแค่ว่าเออ
ก็ทำอีกหนึ่งหลังนะครับ
ตอนที่ไปมอบเขาเขามีรอยยิ้มครับผมมีรอยยิ้มมีความสุขก็โอเคครับ ผมว่าผมก็รู้สึกดีแล้วนะครับผม ที่ได้เข้ามากับทีมสีสหายก็ไม่ได้หวังมากครับหวังแค่ อยากเห็นรอยยิ้มของคนที่เขาไม่ไม่มีครับไม่มีห้องน้ำจะใช้นะครับผม
เอาเจ็ดสิบ
หรือว่าคนที่เขาขาด อะไรที่เราไปเติมเติมเพิ่มให้เขาก็ เห็นรอยยิ้มของเขานะครับผม
อ่าวัดมาเลย
อะไร
สองเมตรยี่สิบครึ่ง
เออเอายี่สิบครึ่งสองเมตรยี่สิบครึ่ง
จะทำการบาก
คนส่งอาจสิเว้าเร็วนิดหน่อยเด้อฟังเด้อมันสิเว้าติดอ่างนิดหน่อยนะครับผม ก็ <laughs> เป็นมาแต่เกิดแล้วครับผมพี่น้องมันบ่ได้ว่าแก้เฮ็ดนะครับ เกิดมาก็เว้าติดอ่างเงอะๆนี่สิครับผม
สองสองเมตรยี่สิบบ่
ก็พยายามจะไม่ติดอ่าง
ก็ก็ช่างพงสองเมตรยี่สิบบ่
สองเมตรยี่สิบครึ่ง
สองเมตรยี่สิบครึ่ง
เนี่ยอาจารย์ในครับผม
ครับผม
อาจารย์ผู้สร้างอาณาจักรอันยิ่งใหญ่
โอ้แจ๋ว
อืม
ไม่ยอมหยุดหย่อนนะครับ
ใช่
บ้านจะต่อไปอีกนะครับผม
กำลังสร้างอาณาจักรอยู่ตอนนี้อ่ะ
เออ
ล่าสุดผมยังไม่ได้บายเหล็กเลยให้ผมตัด
เออ
จับเล็กเลย
ให้ให้ผมตัดดีไหม
อาจารย์ในบอกว่าจะต่อบ้านไปอีกครับต่อต่อไปต่อมาเดี๋ยวบางลำคิด
แบบนี้
<laughs> ฮะ
ค่ำนี้เราต้องประชุม
จุ่มเรื่องอะไรครับ
ประชุมด่วนเลยใช่ไหมอีกแล้วเหรอ
ประชุมใหญ่
โอเค
ตัดเท่าไหร่มาบอกมา
สองเมตรยี่สิบครึ่ง
ขีดไว้แล้วบอก
โอ้อันนี้เก็บด้วยนี่เก็บไปด้วยเก็บด้วยนี่เด้อ
คลิปนี้ยังไม่ต้องตัดต่อครับผมตัดถ่ายคลิปก็เอาลงเลย
ใช่ผมยังไม่ได้ตัดอะไรเลยวันนี้
ไม่ได้ตัดเลยวันนี้ก็เลยอยากตัด
มาตัดตัดหน่อย
อาจารย์ในไม่ต้องห่วง
ไม่ไม่ใช่ไอ้คนใต้ชายหัวแล้วทีนี้ในชายหัวแล้ว
<laughs> เฮ้ยใจเย็นเรา อือหือพี่น้องสวยครับสวยงามนะครับผม
เดี๋ยว
เราทำแล้วเลี้ยงเลี้ยงแถวโอ้เท่นะ คอนเทนต์สวยงาม
เราเริ่มทำกันเลย
โอ้ตั้งแต่ตั้งแต่มีคนช่วยงานเรา
โอเคครับเดี๋ยว ขออนุญาตเห็นงานก่อนนะครับผม
ผมไม่ค่อยได้ทำงานเลยนะที
ขออนุญาตทำบุญครับทำ
หีบไหนเนี่ยมีสองหีบ
ทำสิ่งที่ดีๆก่อนครับผมเพื่อสังคมนะครับ
นี่เหรอ
โอเคครับเราออกคุณนะกุไดสวัสดีครับ
สอง